นะครับจับชุด2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาที่09นะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ไปดูนะครับ ก็ เป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่า เลขวิ่งของเราก็มีเข้าไม่หลุดนะฮะ <laughs> วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็ตามสูตรการคำนวณเราก็ใช้มาก็ หลายงวดพอสมควรนะครับ ก็ จะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ <coughs> ครับ แสงไฟก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยชัดนะครับ สีมัว <laughs> ครับตัวเลขเราได้มานะครับเราก็บวกรู้สึกว่าจะบวกลำบากหน่อยนะครับ ก็จะแนะนำก็ลำบากนะครับ2บวก2แล้วก็ได้4ได้5ได้6อะไรก็ว่ากันเนาะอันนี้2บวก2ก็ได้2ได้1ได้4ได้3ท่านก็คงจะลำบากนะครับ เอาเป็นว่านะครับได้มาที่69นะครับ69นะครับ10นะครับด้านนี้ได้มาที่4กับ3นะครับ4กับ3เป็นตัวเลขวิ่งตัวนี้ก็เป็นเลขวิ่งของเราที่ลงมา ให้ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางอยู่ประจำนะครับ เลขที่ออกมานะครับ446ล่าง44นะครับด้านนี้ก็เข้ามาที่ตัวบนนะครับที่46นะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่63นะครับก็63ล่างนะครับก็ เริ่มเข้านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่14ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่19นะครับกับ91นะครับเข้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่85นะครับเข้ามาที่85ล่างนะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่89นะครับ89เดินดีมาตลอดนะครับ งวดนี้ก็มาหลุดนะครับหลุดมาที่เลขบนนะครับก็ไม่อยากลงล่างนะครับก็ขึ้นบนนะ เข้ามาที่79นะครับ979ล่าง61นะครับ สำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็เข้ามาที่09นะครับ09เหมือนเดิมนะครับ ก็ ตัวเลขก็ โดยมากเราจะจับข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ก็ นะเป็นแนวทางนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ มางวดนี้นะครับเราได้มาที่5796นะครับ5796นะครับ การคำนวณก็ ผมก็คงจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ายุ่งยากนะครับ ผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีกนะวุ่นนะครับ ก็ลำบากนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราได้เลขวิ่งของเราคือ2กับ4นะครับ เราก็จับใส่เน้นๆออกมาคือ3ชุดนะครับ3ตัวนะครับ คือมี มี7มี9มี6นะครับ จับใส่ก็คือ27นะครับ29 26แล้วก็47 49 46นะครับสำหรับเลข5ก็กันเอาไว้นะครับ นานทีจะมาครั้งนะครับ ครับผมได้จับชุดไว้นะครับ ผมพูดไปพูดมาครับ <laughs> แทบจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับสำหรับล่างนะครับก็ได้มาที่นะครับ ได้มาที่47 19 46นะครับก็27 29 26นะครับเน้นมาที่6ชุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดู ผมชอบส่วนตัวนะครับ46กับ26นะครับ ท่านจะชอบเหมือนผมหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ตามตัวเลขของเราก็ส่วนมากนะครับก็ตัวเลขจะเดินมานะครับเดินมาที่3ตัวนะครับ7 9 6นะครับก็มี7มี9มี6นะครับ ผมก็ชอบไปดังนี้ก็ขอให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ เน้นมาที่46แล้วก็26นะครับก็ลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะลงทุนนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุด ถ้าเดินดีมาตลอดก็คงจะไม่มีคนจนในโลกนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็คงจะสรุปเป็นเลขสรุปล่างเลยนะครับเพราะว่าสูตรล่างของเราก็คิดว่า มั่นใจมากนะครับถึง 99% นะครับหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ